ผมว่าวันนี้ top น่าจะอยู่ที่ห้าสิบ หรือหกสิบ โคตรโดน โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว สวัสดีนะครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับวันนี้เดี๋ยวผมเอ่อ จะไปซ้อมหลังให้ดูที่ Smash Gym นะครับแล้วก็บอกไว้ก่อนตอนเนี้ยผมสอนส่วนตัวที่ Smash Gym แล้วนะครับใครที่อยากมา train ส่วนตัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับหรือว่าเพศไหนก็ตามนะครับมีเป้าหมายยังไงอยากลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อได้หมดเลยนะครับมาเล่นส่วนตัวกันได้นะฮะส่วนใครที่อยู่ไกลอยากเทรนออนไลน์ก็สามารถทักมาได้ที่ด้านล่างนี้นะครับวันนี้พอดีเลยผมไปซ้อมหลังเนี่ยบอกก่อนว่าถ้าใครติดตามผมมาจะรู้ว่าหลังผมมันด้อยที่สุดเลยคือผมอยู่ทีมมูแทนเนาะเขาส่งผลิตภัณฑ์มาให้พอดีนะครับนี่เราแกะกล่องมาแล้วเพราะจะได้ไม่เสียเวลานะครับอันนี้เป็น whey concentrate ซึ่ง product ตัวนี้ดีมากเลยมีสองรสชาติใน bag เดียวนะครับคือเวลาใครที่แบบทานเวย์แล้วเบื่อหรือทานกับโอ๊ตเงี้ยการที่เรามีสองรสแบบเนี้ยมันจะ happy อ่ะสมมติว่าวันนี้ผมกินอันนี้ตอนเช้ากิน oatmeal แล้วหลังซ้อมผมทานเวย์ผมก็ทาน cookie and cream สลับแบบนี้นะครับ นี่อันนี้โอเคมากเลยเป็น whey concentrate เนาะก็เดี๋ยวเราไปซ้อมกันเดี๋ยวตามไปดูกันว่าผมซ้อมหลังอะไรบ้างนะครับผม ก็เริ่มเล่นหลังนะครับท่าแรกอันนี้ยังไม่อยู่ในโปรแกรมคือผม warm ก่อนจะเป็น วันนี้เราจะเปิดด้วย lat ก่อนนะครับผมจะเล่นเป็น one arm lat pull down แบบนี้ซึ่งมันจะได้ lat ด้านหน้านะครับ เวลาเล่นเนี่ยด้วยความที่หลังเรากากใช่ไหมผมก็จะมี ตัวช่วยที่มันทำให้เล่นแล้วโดนหลังขึ้นนะครับอันนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆสั่งมาจาก Shopee นะครับมันก็จะทำให้การจับ อะไรมันดีขึ้นนะครับ ยืดสำคัญนะ แล้วก็อยู่ที่ Smash Gym นะครับ Smash Gym warm ขอ warm ก่อนนะครับ นี่มีคุณพี่ เอฟ ซี อยู่ข้างด้วย <laughs> ส่วนด้านหลังนั่นคุณแม่นะครับคุณแม่ยืนอยู่ข้างหลัง คุณแม่นี่ไม่ใช่แม่ผมนะหมายถึงว่าเราเรียกแทนสรรพนามแกมากันทุกวันนะครับคู่นี้
น่ารัก
โอเค แต่วันนี้บอกก่อนเลยว่าจะเล่นไม่หนักมากเพราะว่าเมื่อวานซ้อม แขนมาแล้วไบเซ็ปตึงมากเลยอืม เริ่มเล่นเลยนะครับ เราจะเล่นสามเซต ก็ไต่น้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเล่นทีละข้าง ท่านี้ถ้าใครเล่นอ่ะคุณต้องจับ feel ดีๆนะเพราะว่าบางคนอ่ะ ดึงซ้ายโดนดึงขวาไม่โดนนะครับเราก็ พยายามสังเกตว่า มุมของศอกที่เราแทงลงไปอ่ะมันแทงเหมือนกันหรือเปล่าสมมติยกตัวอย่างเช่นข้างนี้ที่เรา ดึงแล้วโดนเราอาจจะดึงมาเราเฉียดอย่างนี้แต่พออีกข้างนึงที่ดึงไม่โดนแต่เราไม่รู้ตัวเองไงเราอาจจะดึงแล้วห่างแบบนี้อะไรนะครับลองหามุมที่ตัวเองดึงแล้วมันรู้สึกว่ามันโดนตรงเนี้ยเนี่ยบีบเข้าไปแล้วโดนตรงเนี้ย เล่นหลังก็ต้องโดนหลัง ทุกดอกไม่งั้นจะหลังด้อยเหมือนผมนะมันจะไปโตที่แขนแบบเนี้ยนะครับ เก warm แบบรู้สึกร้อนแล้วคือการ warm หรือการ เริ่มเล่นเบาก่อนอ่ะมันทำให้รู้ว่าแบบ ให้กล้ามเนื้อมัดที่เราจะบริหารอ่ะว่าเฮ้ยเราจะ เล่นมึงแล้วนะจะกระตุ้นมึงแล้วนะก็คือทำให้เขาแบบ warm ให้จนพร้อมอ่ะแล้วก็ เล่นให้ น้ำหนักที่มันพอดีแล้วก็เค้นให้มันหมดไปเลยนะครับ ผมจะ warm สองเซตแล้วเล่นจริงเซตหนึ่ง เนี่ยมาดูน้ำหนัก เมื่อกี้ผมเล่นเท่านี้ใช่ไหมต่อไปผมก็มันดึงได้สิบห้าทีผมก็จะประมาณนี้ผมว่าวันนี้ top น่าจะอยู่ที่ห้าสิบ หรือหกสิบนะครับเดี๋ยวมาดูว่าอันเนี้ย จะดึงแล้ว feeling เป็นยังไง ไอเซตเนี้ยจะเป็นตัวโจทย์ตัวตอบโจทย์ว่า top set เรา ได้ประมาณไหนนะครับ เซตหน้าหกสิบไหว เนี่ยนี่สิบสองยังชิวเลย นี่นะครับ top set เมื่อกี้เรา warm เซตที่สองใช่ไหม feel มันมาแล้ว ก็ผมจะโดดไปหกสิบเลย ผมคิดว่าน่าจะเล่นอยู่ได้ประมาณสัก หกถึงสิบอะประมาณเนี้ยแต่ลากนะผมจะไม่กระชากเลยแล้วก็ถ้ามันไหลได้ถึงสิบสองก็ดีแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไร มา top set เชี่ย โคตรโดน โอ้ย เดี๋ยวพักก่อน <laughs> เนี่ย top set ผมก็ประมาณนี้นะครับ
กี่กี่ครั้งนี่
สิบ หรือสิบสองไม่รู้อะแต่จริงๆเมื่อกี้ ถ้าให้ปั๊มอีกสักสองสามทีหมายถึงว่ากระชากกระชากหน่อยมันก็ยังโดนอยู่เออแต่แบบที่บอกอะ biceps มันกับ forearm มันตึงอยู่นะครับ โอ้ย ต่อไปนะครับ reverse grip lat pulldown จะจับมุมนี้แต่เวลาเล่นเครื่องนี้บางครั้งผมก็สลับกับเป็นจับมุม hammer อย่างนี้มั่งนะครับ แล้วแต่เพราะอาทิตย์ที่แล้วเล่นมุมนี้ไปแล้ว hammer ไปแล้วอาทิตย์นี้จะเล่นมุมนี้ นะครับ เดี๋ยว warm เบาๆก่อน แล้วก็เครื่องนี้เดี๋ยวผมคร่าวๆเล่นให้ดูนะครับ เอ่อส่วนใหญ่เล่นเป็นอยู่แล้วแหละแต่หมายถึงว่าคนที่เป็นเหมือนผมสมัยก่อนแล้วกันเนาะที่เราเล่นไม่เป็นอ่ะคือเครื่องนี้ด้วยความที่เราเป็นผู้ชายเราบ้าพลังเราก็จะใส่หนักแล้วเราก็จะกระชากลงมาใช่ไหมพอเรากระชากอ่ะตัวเราก็จะหลุดจากเบาะ คือเครื่องนี้หรือ machine ต่างๆที่เป็นหลังอ่ะ ถ้าคุณดูผู้หญิงเขาเล่นอ่ะเขาจะเล่นเป๊ะทุกคนเลยอกเขาจะติดแล้วเขาจะดึงแบบเนี้ยหลังจะทำงานเต็มที่มากเลยแต่ผู้ชายพอคุณบ้าพลังเล่นด้วยอีโก้หนักพอคุณกระชากแบบเนี้ยแขนหมดเลยแล้วตัวหลุดจากเบาะนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ก็ set up เบาะก็จะไม่สูงมากเอ้ยจะไม่ต่ำมากนะครับ นี่วิธีเล่นใช่ไหม มือเนี่ยแค่เกี่ยวๆพอไม่ต้องไปกำแน่นนะครับ แล้วก็ ให้ตัวล็อกมันมาล็อกขาผมจะชอบขยับตัวออกมาหน่อยนึงแล้วให้อกอ่ะมันแปะไปอ่ะเดี๋ยวเล่นแบบผิดก่อนนะสมมติว่าผมเล่นหนักๆอ่ะตัวมันก็จะหลุดออกมาแบบเนี้ยเนี่ย ถามว่าหลังมันโดนว่ามันโดนมันโดนน้อยแต่ถ้าสมมติว่าถ้าคุณแบบเอาอกติดไปแบบเนี้ยเนี่ย แล้ว เชิดอกขึ้นแล้วให้ตรงเนี้ยเราติดเบาะไว้ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย หลังมันจะทำงานได้เต็มที่แล้วถอศอกอ่ะมาถ่ายด้านหลังนี่เลยดูดูการทำงานของหลัง ให้ศอกอ่ะมันแบกออกไปแบบนี้เห็นป่ะหลังผมจะบีบ เนี่ยแล้วยืดไปให้สุดเลย เนี่ย แต่ถ้าเกิดเราทิ้งตัวมาแบบนี้เห็นไหมหลังมันจะไม่ค่อยทำงาน ให้ติดไว้แล้ว แทงศอกแบบนี้ไหล่ไม่ต้องยกนะ แทงลงมาเลย เออ แล้วก็กลับมานี่เลย ให้จินตนาการว่า เรา แทงศอกลงข้างล่างไม่ใช่ไปข้างหลังนี้นะแทงลงข้างล่างเออ เดี๋ยวผมเล่นจริงแล้วพูดเยอะ ง่ายมากนะเล่น machine หลังอ่ะก็ให้หมายถึงอะไรที่เป็นเบาะให้ติดอย่างเงี้ยอกติดไว้ ยังไงก็โดนอกติดไว้แล้วก็แทงศอกให้สุดแค่นั้นนะครับ แต่ top set นะครับเราจะเล่นประมาณสองแผ่น แต่ มันรู้สึกตึงๆ biceps นะครับเดี๋ยวให้ใช้ strap ช่วย เดี๋ยวเจ็บมาแล้วยุ่งเลย แล้วเดี๋ยวเราจะ back off เซตหนึ่งนะครับก็ ถอดยี่สิบออกแล้วใส่สิบ โอ้ย เอาเรื่องเลยว่ะ จบท่านี้ วายกิฟและคูดาว วอร์มก่อนโอ้เริ่มหมดแรง แล้วก็เล่นแรดอ่ะ เอ่อ เวลาผมดึงใช่ไหมเอ่อ อันนี้มันเป็นมุมที่เราต้องต้องเน้นมานิดนึง อย่าไปแทงศอกให้ไปข้างหลัง เวลาดึงเล่น lat pulldown อ่ะ ให้เอา target ศอกเราอ่ะ จินตนาการว่าเราจะแทงไปที่ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะครับ สามารถนิดหน่อย เอนหลังนิดหน่อย ถ้าใครไม่โดนให้เอนหลังนิดนึง แต่ถ้าใครแบบสามารถที่จะแบบตัวแบบล็อกได้แล้วหนีบศอกเข้ามาอย่างนี้ได้จะโคตรโดนเลย อย่าทิ้งแล้วทิ้งศอกไปข้างหลังแบบนี้ โดนหลังน้อยมาก พอเลย ไม่โดน หนักไป Holy shit. ขอปั๊มหน่อยนึงเดี๋ยวมันเสียดายเซ็ต โดนอยู่ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็ ไป T-bar row นะครับ แต่เดี๋ยวอันนี้ผม back off หน่อยเพราะว่าเมื่อกี้มันเหมือนแบบ มันโดนแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยว back off หน่อยให้มันปั๊มปั๊มเข้าไปหน่อย โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยตายตาย เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าแรดมันผมถ้าแรดมันมีขึ้นนะเวลาเรา front double bicep แบบเนี้ย มันจะทำให้แบบเอวเรามันเล็กลงแล้วแบบมัน มันสวยขึ้นอ่ะ <laughs> แต่ก็ดีขึ้นนะ ใช่ไหมให้ตาผมดีขึ้นนะ
ใช่ มันบานขึ้นนะ กล้ามหลังเธอต้องโตตามกล้ามอื่นด้วยนะ
เออมันไม่ทันมัดอื่น
ไม่ใช่ว่าอยู่เล่นอันอื่นมึง
ใช่ แต่ตอนนี้มัดที่นำไปที่สุดเลยคือหน้าตา นะครับไม่ใช่หล่อนะอายุ
อืมต้องบริหาร
T-bar row นะครับ ผมจะจับกว้าง แล้วก็ผมจะยืนขาแคบนิดนึง คือ T-bar row เนี่ย เวลาเล่นอ่ะอันนี้อันนี้แบบผมนะถ้าเกิดเราก้มเยอะไปอย่างเงี้ยแล้วดึงอย่างเงี้ยการบีบหลังผมว่ามันมันได้น้อย แต่ถ้าสมมติว่า เราขามาอยู่ข้างหน้าหน่อยนะ เนี่ยแล้วผมจะเนี่ยผมจะแค่นี้ หมายถึงว่าตัวผมอะผมจะก้มแค่นี้แต่ตอนยืดผมยืดลงมาอย่างนี้นะแต่ตอนดึงขึ้นมาผมจะให้มันอยู่อย่างนี้แล้วผมรู้สึกว่าหลังมันบีบไปเยอะไม่เชื่อมาดูด้านหลังตอนที่เนี่ย ดูนะถ้าผมก้มไปอย่างเงี้ยเห็นป่ะหลังมันบีบได้มันบีบแต่มันได้น้อยแต่สมมติเราอยู่ประมาณเนี้ย เห็นป่ะมันบีบได้หมด เนี่ย แต่นี่วอร์มก่อน
อ๋อวงรอบการบีบมันกว้าง
แล้วเวลาเล่นน่ะก็อย่าเอาไหล่ขึ้นมาให้ธรรมดาเลย โอ้โหอธิบายนานปวดหลังเลย โอ้โห ลายยืดเลย <laughs> เนี่ยแล้วผมเดี๋ยว back off ออกแผ่นหนึ่งเล่น สิบถึงสิบห้าที ต่อไป seated row นะครับ โอ้ย ต่อไปเป็นไหล่หลังนะครับ ผมจะนั่งเล่นเพราะว่า <laughs> หลังมันวอดหมดแล้ว ขามาข้างหน้าอย่างนี้หน่อยนะครับ แล้วก็เวลาเล่นท่านี้ ไม่ต้องเล่นหนัก แล้วก็แนะนำว่าตอนสตาร์ทให้ยกขึ้นมาหน่อยนึง แล้วค่อยวาดออกแบบนี้ มันจะโดนกว่า มาถ่ายที่ด้านหลังเนี่ยจะเห็น ถ้าสมมติว่าเราขึ้นมาอย่างเงี้ย มันโดนแต่โดนน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ย แล้วศอกนำนะ เนี่ยมันโดนกว่า แต่แต่ตอนที่เอาขึ้นมา ไม่ต้องเก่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 งเขาเรียกว่าอะไร เก่งบ่านะ เอาขึ้นมาด้านหลังเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ย ตายตาย เป็นไงครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เล่นหลังก็ประมาณนี้นะครับ คือท่ามันไม่ได้เยอะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเล่นแล้วเน้นมันอะมันหมดแล้วนะครับ แล้วสำหรับผมนะครับ เวลาหลังผมซ้อมเสร็จนะครับ หรือว่าหลังอาหารตอนเช้าสิ่งที่ผมขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าวิตามินเม็ดฟูอโลฮาตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันมีแมกนีเซียมมัลติวิตามิน แล้วก็วิตามิน ดี สาม นะครับ ที่ช่วยให้เราสดชื่นขึ้นนะครับ ทันทีตั้งแต่ ครั้งแรกที่เราทาน ที่สำคัญเลยแคลอรี่ไม่มี นะครับ รสชาติอร่อย เนี่ยเอาออกมานะครับ แค่คุณฉีกซอง แบบนี้แล้วใส่น้ำลงเลยนะครับ รอมันละลาย แป๊บเดียวแล้วคุณทานเข้าไปเลย ผมจะบอกเลยนะว่าวิตามินที่เป็นแบบเม็ดฟูแบบนี้มันต่างกับวิตามินที่เป็นเม็ดก็คือ เป็นเม็ดฟูพอมันเป็นน้ำอ่ะพอกินเข้าไปร่างกายมันดูดซึมเข้าไปได้เลย แล้วเอามาใช้ได้เลยนะครับ มันก็ทำให้เราสดชื่นทันที แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทานเป็นเม็ดมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ทีเนี้ยกว่ามันจะละลายกว่ามันจะย่อยในกระเพาะเราอ่ะมันก็นานนะครับ แล้วที่สำคัญเลย ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ คุณต้องไปเที่ยวไปพักผ่อนนะครับ มันต้องใช้พลังงานเยอะบวกกับแดด ลองสั่งไปทานดูผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวช่วยที่คุณจะ ขาดมันไม่ได้เลยถ้าคุณได้ลองทานมันไปแล้วนะครับ ฝากหน่อยนะครับ ส่วนใครที่อยากเทรนส่วนตัวหรือเทรนออนไลน์แบบที่ผมพูดไปต้นคลิปนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็มาเจอกันที่ Smash Gym นะครับ อุปกรณ์ดีสะอาดนะครับ มีที่อาบน้ำมีคลาสแล้วก็ผมสอนอยู่นะครับผมยังไงเจอกันได้ออนไลน์ก็ทักมาได้ที่เดียวกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ